มีเนโคเวนอมและบีดแบ็กอะตอนนี้ โอ้บิลมาสเตอร์ เอาเรื่อง เอามาไครัวพายุปั่นยาวๆ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมก็ไม่ได้ ทัสอะไรสักเท่าไหร่กับทางด้านฝั่งอันนี้ แต่ระวังมันจบก่อนสามสิบหกนาทีนะต้องต้องวิเคราะห์ดีแล้วกันผมก็ไม่สามารถบอกอะไรได้เกมนี้เกมนี้ผม ดูยากมากเลยว่ะฮีโร่ เออซูดมันก็แรงแหละนะฮะมันก็แบบจอยไฟระยะไกลได้วางนิมบงนิมบัสอะไรเงี้ย อุ้ย ต้อง Shockwave ดึงแล้วเดี๋ยวแตกครับ ก็ต้องล่างวิญญาณแล้วเข้าไปตีเทรดครับแต่ว่า ความแย่คือมันหนืดหรือเปล่าเวลาบีสมาเตอร์เสกหมูออกมา อาจจะต้องรอมอฟฟิงเวลสี่ก่อนจะได้ปิดหมูได้ง่าย แยกล่างล้างทิ้งสกีว่ากระชากต่อครับตีไปใส่โพโลสันทีเดียว โพโลสันครับยังไงต่อลากใส่ป้อมครับเจอเหลี่ยมปะทะเหลี่ยม ซักซ่าน่าจะไม่รอดครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดครับโพโลสันนะ แยกล่างล้าง debuff ไปครับเมื่อกี้ซักซ่ากระชากแบบจ่อๆให้ติด slow ครับแล้วตีต่อแต่ว่า damage ปิดไม่ลงฮะก็เลยโดนปลาแหสวนเข้าไปครับลากเข้าป้อม เอาเรื่องครับ Extreme Gaming ฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
อาร์ซอสปิริตไหม ตบยับใส่ไนท์ฟอลเวฟเข้าไปรอในป้อมก่อนเอาเกราะ อยู่ใต้ป้อมเกราะบวกสามครับรีเลือดบวกหนึ่งแล้วกูหน้าไปครับตีย้ำอีกหนึ่งทีเปล่ารอนอฟคอร์เดนิวเรียบร้อย เตอร์ดีทรีครับปรับสแตนมาครับเป็นหลบรัวๆฮะแต่ว่าเดินไม่ออกครับโดนสะบัดโดนดึง ตบมาตรับหนึ่งทีหลบหลบให้ได้เจออันติซูดครับเข้าหัวมาเรียบร้อยฮะ แตกพ่ายเตอร์ดีที ยากแล้วแบบนี้ อาจจะต้องให้ลีน่าซ่อมเลนแล้ว ฟาร์มกันต่อไปครับเตอร์ดีที ดับเบิลยู Master อย่าง เตอร์ดีทีไม่ได้ฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่างานหยาบของทันด้าโดยแท้จริง ไม่มีภาพนั้นเลยนะคนดู
Radiant's courier has been killed.
ตีเคอเรียไปครับทางด้านฝั่งไวมอนโดนเคอเรียจะ หายไป พี ดับเบิลยู กั้นด้วยครับ ด้วยเดอะคอลลิงแล้วก็ยิงเหนือนมา ซัมมอนบอลแล้วขวานจ้วงไปครับไม่รอดครับไวมอนแต่ครับ ไวมอนเข้ามาทำคีย์ครับ มาเช็คด้วยว่ามี stack หรือเปล่า Shockwave ไปวันนี้เฮฟวี่จัมป์ cooldown เนี่ย สกีเวอร์มาหนึ่งทีแล้ว stomp ไปครับเต็มหน้าฮะ แล้วรอปลุกมาบอกจังหวะที่พอเหมาะพอจอก็ cooldown ไปนะพิมพ์ไซส์จากไนท์ฟอลปิดงานครับที่ เอ็กซ์ เอ็ม เลือดมันต้องล้างเรื่อยๆนะคนดู เวฟมาได้พิมพ์ไซส์ Shockwave ปาดไปครับเตอร์ดีทีปิดงานโพโลสันในป่าต่อ คือก็จี้ในจี้ในเลนปุ๊บเข้าป่าต่อจี้ต่อครับ เอาให้สุดทางแล้วครับทันด้าตอนนี้สามต่อสามครับตีขึ้นมาเท่ากันในสิบนาที ตีลูนทิ้งหรือเปล่าให้บริจำเข้าไปเกี่ยวได้ครับ ด้านของรอนอฟเก็บครับไหม ยังไงดีครับรอนอฟวิ่ง
Dire's top tower is under attack.
ยาวๆส่วนฝั่งนี้ active ครับ Rune Haste ไปแล้วถอยฮะ เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม smoke มาซักซ่า smoke หลุดไหมครับ สกีเวอร์ผิดเหลี่ยมนิดนึง Shockwave ได้ อาร์ พี รวบไม่ทันครับแม่สแตนเลล้างทิ้งไปก่อนนะ ยังไม่ได้จ่าย อาร์ พี ครับแต่ฝั่งนี้โดนสวนด้วยพายเมารอนแล้วก็ทันเดอร์กอดราดครับละลายก็ซักซ่า ถ้ากิ้งถูกเหลี่ยมนี่อาจจะดีกว่าเดิมนะ ด้านนี้ก็ควักลงเต็มที่ครับมิสมิสไปครับตีไม่โดนฮะต้องมาจ่ายมังกี้คิงบาร์ตีด้วยทีเนี่ย แล้วมี Primal Split ครับหลบหนึ่งทีครับแล้วก็ stun เปิดไป กระชากกลับมาอีกทีครับ ใส่โคนดิสเบิลใส่นั่นฝั่งเออร์ซ่าไว้ รอบน skill stun ต่อครับเคาะไปใส่เออร์ซ่า damage เบาหวิว นากาเปิดหลับมาวิ่งใส่ตัวดีนะครับเวฟฟอร์มตัดมาทางนี้ครับไนฟอร์ stun หยุดโพลสันโพลสันเยี่ยวหลบ stun ไปครับแม่ ล่างปอครับมีเลือกอิเมจ เซียนตัดเซียนจริงๆครับ ส่วนลอนอฟเร่งฟาร์มอากานิมฮะได้ทางด้านไอตัวพอยต์บูสเตอร์มาแล้ว แต่สามารถ join fight ได้เรื่อยนะทางด้านลอนอฟเนื่องจากว่ามีบูทวาร์ปแล้วด้วยฮะ ลากูน่าไปก็ฉีดหายก็ใส่ด้านโพลสันครับ
Tower is under attack.
ส่วนนั้นตัวที่ทีก็ก็ยังเป็นคนเดียวที่ ออก Radiant ได้ไวที่สุดนะฮะ ตลอดการประวัติศาสตร์ Dota ทู หายมารอแล้ว อาร์ พี ส่วนครับรีสแตทรอครับไนฟอร์โดน stun แบบนานมากโดน silence ต่อฮะ ซักซ่าบอก save ไนฟอร์ไปได้แล้วตอนนี้พิมพ์สไตล์เปิดต่อทันกอนฟาดมาก็จริงลากูน่าเบ็ดสไตล์อาร์เลนาการดันปิดหลับไว้บอกทำให้รอนอฟตาม damage ไม่ได้แต่จะย้ำรอนอฟหรือเปล่า
Radiant.
ใครก็ได้มาช่วยรอนอฟทีรอนอฟปั๊มทุกอย่างแล้วสไตล์อาร์เรไปก่อนตายรอนอฟโดนเผาเผาผ่านผม Primal Split เปิดมาย้ำต่อ stomp เหยียบได้สวยครับทางด้านไวมอนเออร์ซิปิเตอร์มารวบไปโดนนั่นโพลสันบทใส่นั่นซูดซูดไม่ตายสักทีครับซูดนั่นครับเจ็บหนักท่านฝั่งไนฟอร์ก็เจ็บหนักเลยเดชช็อตมาไม่โดนไนฟอร์ด้านนี้ตอนนี้ทีจะละลายกลางดง Primal Split เรียบร้อยครับปิด Primal Split ไปได้ฮะ นี่อย่างที่บอกคือเออร์ซ่ายังไม่ได้มาจอยเลยนะฮะ งานหยาบอยู่เหมือนกันเพราะว่าเปิดได้เร็วกว่าครับ Xtreme Gaming ใน play นี้ ส่วนนี่ยังไม่รู้ว่า hard tank เป็นใครนะตอนนี้
Radiant are scanning.
ตอนนี้ทีโดนก่อนนะ Primal Split ได้ยังโอเคฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
อุ้ยเจอแล้วหนึ่งครับ เจอเตอร์ดีทีแล้ว อาร์ พี รวบมาเอามูต้าคนเดียวเลยเหรอ เออสปิตเตอร์ไปเปิดเร็วครับเปิดก่อนได้ปูดหรือเปรียบ ปูดหรือเปรียบลากูน่าฉีดสวยครับรอนอฟ จะหลับใช่ไหม เดี๋ยว stomp วงนอกไปเลยแล้วกันครับทางด้านฝั่งไวมอนอย่ามาเหลี่ยมใส่กันเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รอดครับแตกสามครับเอ็กตีม แบบนี้ก็เข้าโลชานเลยไหมเนี่ย โลชานยังไม่ได้โลชานยังไม่เกิดโอ้โหสวยเอาป้อมสองแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
Dire are scanning.
ขอบคุณด้วยครับสามสิบบาทโอโต มาผ่าน Easy Donate ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ทันด้าไปสี่หมื่น สุดจัดเลยวะ ลากูน่าไปครับจังหวะนี้รอนอฟจัดการโพโลสันครับ มือเกรงมากเลยสามสิบบาทก็ตังค์ไม่จะวิ่งวิ่งเงินน้อยพี่ชายเขา เมื่อวานพี่ชายเขาขาดทุนนะ เขาโดน Liquid ไปสามหมื่นเมื่อวาน วันนี้พี่เขาเก่งอยู่อะเก่งกล้ามท้องอยู่ ในฟอร์อีกอ มีบัตเตอร์ไฟตีบ้านได้สบายครับเกมไว
Radiant's bottom
อุ้ยสงสัยจะจบไวนะเนี่ย
middle tower has fallen.
ยืนมองบ้านแตกเนี่ยเฮ้ย เข้าไม่ได้ด้วยหาใครสักคนโฮกครับแต่ว่าลูดมา มิดมิสมิสมิสได้อยู่ฮะ แต่จังหวะออกออกได้หรือเปล่าแมนต้าต้องรีบสลับเลยฮะ อุ้ยโดน stun ครับโดนหลับเอาเอาใครฮะมีแม็กนัทนะ มีแม็กนัทนะเข้ามาจริงเหรอ มีแม็กนัทนะครับมีแม็กนัทนะครับบอกไว้ก่อนไม่กล้าเข้าครับทางด้านฝั่งทีมเอ็กตีมฮะ ลีน่าก็เลยซอยบ้านโชว์ครับ เข้ามาเจอแม็กนัทนะบอกไว้ก่อน <laughs> เอาดิ ไม่กล้าเข้าครับยืนมองบ้านแตกก่อนแล้วกันครับหนึ่งทางครับแล้วโดดเข้ามาปาดใส่รอนอฟรอนอฟบินหนีครับ อดับทีมซ้ายหยุดไว้ครับ อาร์ พี สวนเลยแล้วกันลากูน่าฉีดหายครับเรียบร้อยครับ พี่หลูครับยังไงดีครับพี่หลูที่วูบไปเลยเกมไวครับเจอทันด้าแก้แผนหมดนะ บินมาสเตอร์นี่โฮกไม่ได้นะต้องดิส ลิงเคนก่อนจังหวะแรกครับซึ่งบางทีเขา react สวนมาเรียบร้อยเลย แต่ดีทีเดินใส่ก็แบบไม่กลัวมีไซโคน ถ้าไม่ได้โดน stun นานขนาดนั้น แม็กนัทรอเข้าจังหวะสองเนี่ยนี่คือปัญหาครับใครก็ตามที่โดนนะ อุ้ยรอบนี้เปิดดีว่ะ รอบนี้เปิดดีครับล่วงเลยครับเตอร์ดีทีรอบนี้ครับยืนติดกันทำไมไม่รู้ฮะ กระจายกำลังยากครับผม อาร์ พี มาเลยแล้วกันแต่มีนิมบัตบนหัวต้องเวฟไปก่อนลีน่าเออร์สปิเตอร์ไวมอน combo ครับ double kill wombo combo ฮะสกิลมันกระชากต่อไม่ให้กลับแล้วสตอมเหยียบหลับครับ ไวมอนเหยียบดีจัดรอนอฟตามต่อ double kill รอนอฟแล้วแตกสี่ครับ โอ้โห เอาเรื่องครับ เดอะหมุนเลยเมื่อกี้ ตี tower ไปครับจบไวสามสิบนาทีครับแบบไม่ต้องบิดพลิ้ว ไม่มีเครื่องบ้านแล้วนะ ด้านตอนที่ทีกำลังมา join fight มี Primal Split ตีบ้านนะครับ นากาหลับอะไรครับตอนนี้ เดี๋ยวหลับเองนะ เดี๋ยวหลับเองนะ ตีบ้านครับ Primal Split ตีบ้านแรงจัดครับ Primal รอเปิดมาใส่ครับ พี่มอฟฟิงครับ Primal Split มันตีบ้านอยู่ครับสนใจบิลมาสเตอร์ด้วยเรียบร้อยจบเกมกันไปครับเป็นหน้าตัวของฝั่งทีมทันด้าชนะไปก่อนในเกมแรกครับ ถามหาตั้งแต่ตอนเขากดไอ้นี่มา ฝั่งทิมเบอร์ซอน่ะมังกี้มาไหมมังกี้มาไหม กดเวนอมสวนไปเลยฮะ mid lane ครับเจอกับมังกี้ได้ไม่เครียดครับ กดไวซะด้วยเพราะรู้แล้วฮะว่ามังกี้มาปุ๊บกดเลยเวนอมสวนเวนอม mid นะ เวนอมของพี่ เอ็กซ์ เอ็ม จะเครียดพอหรือเปล่าฮะ เฮ้ยเขาเอานี่มาว่ะเพคเคอเรียมาว่ะ
The battle begins.
เขาเท่าหัวงูมาครับเขาไม่ได้เอาไอ้นี่เพชั่นเซโร่มา พักเวฟดึงครับ ว่าไงเจ้างู โอ้โห เจ้างูเรียบร้อยฮะเจ้างู
Dire's courier has been killed.
เออ ติปให้เลยรอน้องฮะเจ้างูฮะ เจ้างูมาไหมเจ้างู ซ้อนสดายไปโพสต์สีฮะกลับมาทันพอดี นวดเอาจริงกูแน่นอนฮะ แน่นๆครับ นวดน้ำมันครับนวดน้ำมันนวดน้ำมันเรียบร้อยครับนวดน้ำมันเหรอหมองู หมองูเป็นไก่แตกครับไม่ได้เป็นงูใหญ่ฮะ ละลายทิ้งเลยไม่มีบอร์ดในบ้านนะ วิ่งตามครับ บางคำไหนบอกว่าเลือดเยอะครับ สบายฉิวๆเดี๋ยวช็อกเวฟดักครับแล้วดาวก็เทล แล้วก็กระชากสั้นๆแบบสกีเวอร์ครับ ไปเน้นๆครับพ่นไฟปิด เอ็ก เอ็ม เรียบร้อยฮะ มันแจกเหรอจ๊ะเยอะก่อเยอะ พันด้าสามศูนย์นะ บอลเดี๋ยวสายฟาดเอาพร้อมเฟรมเบรกครับ ทีมหนีทันหรือเปล่าเซไก่ เซไก่ไม่ไหวครับโดนนวดตัวแตกแล้ว สี่ศูนย์ ครับ
Ever wondered if maybe your city had it coming, Rizrak?
ดังคอนเทลไปฮะช็อคเวฟปาดมาต่อเจอเพตัวของฝั่งน็อกเซนเพรก เรียบร้อยชาแมนจับ ดาเมจพอหรือเปล่าพี่ โมโตสันเรียบร้อยช็อตมา ดักก็ไหนแตกไหมเรียบร้อยเหมือนกันครับ เงื้อมาคว้าได้ครับ พี วาย ดับเบิลยู แต่ พี วาย ยังไงซีซีคาไก่เลยครับไก่มันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวโดดต้นไม้ได้ต่อฮะ ตัดต้นไม้รอ timing ครับ stun นานจัดแล้วทิมเบอร์เชนถอยออกไป มังกี้พาร์สปริงโดดตาม เฟรมเบรกน็อก timing ครับแต่ว่าทิมเบอร์เชนไปต่อ เดินหางด้านฝั่งเนี้ยทิมเบอร์ซอเป่าเดือดสายฟาดของผมเรียบร้อยโดมิเนติ้งของไนท์ฟอร์ฮะ
Try not to die.
Radiant's top tower is under attack.
เจอเหยียบ slow ฮะ โดนดักทางครับเฟรมเบรกครับ นวดขาป้อมเลยเหรอ แต่ยิงกูมาเป่าเดือดสายฟาดแบบโดนเฮกครับโดนจับน็อกเอาตัวให้แบบนี้ ฟาดคืนเลือดได้ไหมได้ครับผมแล้วถอยออกได้แบบไนท์ฟอร์โดนหนืดนะ หนืดหนักนิ้วแรกกับไนท์ฟอร์ ดาวเทลบทมาครับไก่แตกไก่แตกเจอดาวไนยิงหมูตายอยู่ดีฮะ ตายทั้งเหลา ด้านนี้จี้มาที่มอฟฟิงครับงานเข้าครับบูคองมาน อาวูคองหายไปหรือเปล่าเนี่ยโดนผลักออกครับแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีฮะ ทางด้านตัวของฝั่งลู ช่วยด้วย อาลูดนแล้ว หลังเทลเปิดมา ตอนเดี๋ยวใส่ฟาดลงครับทางด้านพีวายได้อยู่เรียบร้อยหรือเปล่ายิงไปแตกทั้งดงครับวูคองฆ่าไปเลยครับเอาก่อก่อน ไหนบอกว่ากับ อาร์ พี ร่วมมาแบบนี้ ดาวรอนอฟยิงกดไปลากเวเดียบต่อไม่รอดครับทั้งดงครับโพลสัน เอ็กเอ็ม แต่ไนท์ฟอร์ก็ตายฮะ โดนขัดวาร์ปจะหนีฮะ ไปวาร์ปกลางดงเซอร์เพนวอร์ดครับไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะโดน damage หนักครับก็เลยกลับไม่ได้ครับมังกี้ เฉือนไทยครับผมไทยบอกว่าไม้เจ็บฮะตรงนี้ มังกี้ของดิบเบตครับเสือได้ตัดมานาของด้านฝั่งมอฟฟิงฮะ ดากอนเทลมาครับช็อคเวฟไปครับละลายเรียบร้อยสกีเวอร์หายครับพี่ลูฮะ พี่ลูไปอีกเลี้ยว เฟมิงลาโซป้อนครับเอนชานขึ้นไฮกราวไม่ได้ครับ
Radiant's bottom tower.
แล้วก็ตามย้ำได้ต่อครับทางฝั่งไนท์ฟอร์ตบเบาๆใส่โพลสันเรียบร้อย
With singing to rabbits.
Dire's middle tower is under attack.
Fighting's not your thing.
ไหนจะเกมเร็ว โดนเฉือนมาเจอพิษเวนอมฮะ ตามตัวดีๆโดนข้อมาด้วยเซอร์เพนวอร์ดมอบฮะ
Radiant's bottom tower.
ทวินเกตไปมีบอร์ดดักไว้อยู่ขอบคอฮะ แต่มิงลาโซไก่แตกครับ ไก่ตัวไหน ประเด็นคือ ไก่มันอมตะแป๊บหนึ่งครับ แต่ไฟมัน เป็น
Radiant are scanning.
โดนหมู่อยู่แล้วก็ดาร์กไนท์ตีกระจายครับ
Radiant's top tower is under attack.
ชาแมนนี่ คือหนักจัดเลยว่ะ
Dire's bottom tower is under attack.
ไก่แตกครับ ผมไก่ตีไก่ตายทั้งเล้าเลยฮะ มีวอร์ดบนหัว ไวมอนโดนตัดฮิวอีกด้วยฮะอินพิตันเคลี้ยงเรียบร้อยครับ
Nothing touches the heart like
ดากอนเทลเปิดมา กีเวอร์กระชากต่อ อาร์ พี เลยครับไม่ต้องสนใจครับ อือเอาแบบหนักๆ แม็กนัทเป็นตัว support ครับ อาร์ พี จ่ายได้จ่ายเลยฮะ เพราะมีลาเวทเล่นต่อ จังหวะสองครับ
Radiant's middle tower has fallen.
จากหน้าตัวดีที แต่จริงๆ offlane หรือใครสักคนออก อุ๊ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าไปไหนจ้า จะบอกว่าใครสักคนออกไปนี่เวนอมก็บื้อแล้วนะผมว่า เฟรมเบรกน็อกครับสลงสโล สวัสดีจ้าพี่ลูเรียบร้อยครับ กระตีเวอร์กระชากปาดต้นไม้ตกครับโอ้โหกระชากกันนะดิมเบอร์ซอมางานแท้ๆวางงานไนท์ฟอลเรียบร้อยครับ วางงานหนัก ดาวก็เทลเปิดไปครับลาเวทได้ครับลาเวทเลยแล้วกันครับจบไปครับ ใส่หนักที่ด้านฝั่งนี้นิวเรียบร้อย กระจงปลาหอกด้านหลังครับโอ้โหโดนเวนอมอันตรายเวนอมร้าย อันด้านซักซ่าจะตายซักซ่าเรียบร้อยครับงานหยาบแล้วแบบนี้ comeback หรือเปล่า อีวิตัสคุยครับเตอร์ทีโดนเฉือนไปเรื่อยต่อ buyback มาด้วยนิวเอาจัดครับกะว่าเอาให้หมด เอาให้หมดโดงครับเรียบร้อยครับ
I guess you're
วางงานมังกี้ครับกระชากมาฮะกระชากมาปาดต้นไม้ โอ้คอมานเปิดเอ้าฟาดว่าว แต่ก็ยังเก็บได้อยู่ฮะโชคดีครับยังมีดิบเบตหน่วง แล้วก็ไอ้ลูกแก้วเขียวในวูคอง ออฟออฟคอร์ชัน ตีทอมเมนเตอร์ไปครับ ยิงฉีดย้ำต่อครับซักซ่าจัดการไม่หลู่ฮะ เฮ้ย โหดจัด แล้วก็เฮกไก่แตกมาครับไล่บทก็ต่อใส่พีไว้ที่วัวนี่คืองานไหลหรือเปล่าเนี่ย ลงล่างมาเช็คหรือเปล่าเพราะว่าไทเตอร์โผล่ครับอ่าไปเจอพอดีครับ ช็อกเวฟไปโดนแล้วก็สกีเวอร์กระชากครับ โดนเนืดอินิบิตบาลเดไซฟาดมาดักบูคองเลยฮะ เอาให้ตายครับผมจะหนีไปไหนครับลู ลูนี่โดนหนักโพด บิงมาดาวก็เทลครับแม่จิตสัมผัสครับ ช็อกเวฟดึงปาดไปกับตีย้ำมาต่อไปไหนจะไก่ไก่ตัวนี้ใช่ไหม <laughs> จับไก่กันมันเลยทีเดียวฮะ
Dire are scanning. To the Dire.
เรมิงลาโซวูคองก็ซันเลยครับ อาร์นั่นทวินเกตหนีพ้นหรือเปล่าระเบิดเกาะแต่ตัวแตกเองไหมตัวแตกเองครับ เวฟออกไปครับ อีบิตัสเควียงมาเสียนั่นเอจิซอบีมอทอครับเสียเอจิตออกไป จ่ายเซอร์เพนวอร์ดไปแล้ว ด้านตรงของแบทแฮะเฟรมเบรกน็อกไปใส่ตัวพีวาเดวิวครับบาเดไซฟาดเหมือนจะไม่โดนหรือเปล่า ล็อกไปก่อนตายไก่แตกเรียบร้อยโดนย้ำช็อคเวฟดึงผ่านเข้ามาแล้วลาเวทข้อไปครับไวมอนก็ไม่น่าจะรอดแต่ เอ็กซ์ เอ็ม ก็ตายครับ และดาวก็เทลโมงมาครับงานไหลอัดที่ด้านฝั่งโพโลสันโพโลสันผลักออกจากอีพิทัสโดนช็อคเวฟโดนใส่สมอเดินไม่ออกเรียบร้อยฮะ <coughs> เข้าใจไหม offlane สิบ ห้า เค จับไม่ทันครับ โยกออกไปก่อนโดนเฮกมา โดนล็อกต่อมาเดี๋ยวไซฟาดลงโดนสองตัวละลายหมดนะ โรสันก็หนีไม่ได้หรือเปล่าแปะลงทีครับไล่ตามรัวๆรอนอฟเกมนั่นโปรสันได้ครับแล้วตรงนี้ด้านหลังหนีไม่พ้นครับซิมเบอร์ซอเจอทามมิ่งเฟรมเบรกจากด้านไวมอนไปนิวแตกครับ มีไล่ล่ากันต่อไปที่แบทเปิดแบทอีกแล้วเหรอ เปิดแบทระวังนะลาเวทเหยียบเต็มครับแล้วก็ฟาดเวนอมตายบูคอมานเปิดไปต่อใส่สมอลงไปเบรดไฟพ่นยำต่อเอ็กเซมครับพีไวที่วิวแตกครับ ทางด้านฝั่งเตอร์ดี้ทีเตอร์ดี้ทีเรียบร้อยหรือเปล่าครับรอน้องครับโบกไปดับเบิลคิวส่วนด้านฝั่งไวมอนฮะ โดนนิวจัดการหมอมไพมอนสปริงเหยียบตามกระโดดไล่ต่อ โดดบาเดไซไล่เรื่อยๆครับ โดดมาไม่เจอ แอบวาร์ปด้านข้างครับทางด้านตัวของฝั่งนิวมีวอร์ดค้ำไม่อยู่ครับมองเห็นมังกี้คิงเลยไหลไปฮะ เสียไปสามตัวครับทีมเอ็กซีครับด้านตัวของทีมทันด้าเสียไปหนึ่งครับนั่นคือแบทไรเดอร์ไวมอน ทางด้านตัวของนิวมีอูเซปเตอร์ ทางด้านทิมเบอร์อยู่แล้วครับเขาไม่กลัวแล้วเพราะว่ามันต้อง shutdown ทิมเบอร์ครับตัวมันเคาน์เตอร์กัน ดาวเทลมงไปครับรอนอฟหูยิงขี้มาทีวูบ ขี้อีกรอบไหมไม่ได้บาเดไซฟาดดักเวนอมฮะเวนอมไม่ได้เล่นครับ ได้ชีวการแล้วก็ skill แล้วอุ้ยแต่แรงแล้วเนี่ย แรงอยู่ครับตีจริงกูดูดเลือดหรือเปล่าวูคองกลางทันอาพีเหยียบคาวูคองแล้วครับเรียบร้อย เดินถอยออกมาครับไนฟอร์จะตายครับด้านนี้ก็จีจีกูดลักเลยฮะโมโรสันบอกหมดใจครับ โอ้โห นอนไวครับหมดใจครับวัยรุ่นนะ
How would they ever go with a kid?
หมดใจครับวัย
Put it on paper, you do not faze me, boy.
รุ่น
I do not give a what you did.
คือมันสู้ไม่ได้จริงๆแหละเวนอมก็น่าจะแตกพ่ายครับไม่รู้ว่าปรึกษาไงทำไมกดเวนอมไวฮะ
He thinking about splitting a couple of wigs. Shawty my D
เลยทีครับกับท่านั่งจุ้ยของเขาสบายใจครับ
figure, and I ain't even got
คุยกันต่อแล้วครับทางด้านฝั่งทีม เอ็ก ซี ฮะไม่รู้ว่าอะไรมีอะไรผิดพลาดตรงไหนฮะมันผิดพลาดจริงๆครับ
Girl wearing nada.
<laughs> โอ้รอนอฟเล่นดีเนาะ แต่ต้องชมซักซ่าวันนี้คือ connect กับรอนอฟฮะ ผมเล่นฝั่งตัวแบบไอ้ซักซ่าเนี่ยจะ connect กับเตอร์ทีครับรอบนี้จ่ายช่วยรอนอฟแบบ พริ้วๆซักซ่านี่คือตัวใหญ่เบิ่ม <laughs> ตัวเท่าไหร่ หมายถึงคนอื่นตัวเท่าไหร่ พรุ่งนี้รอบชิงครับคนดูก็จะเป็นทางด้านฝั่งทันด้าเข้าไปเจอกับ บี บี ทีมฮะ โบห้านะครับนะฮะ เอาเรื่องอะพวกนี้ วันนี้จบ สองศูนย์ สองคู่อีกแล้วเงียบ เกมสองนี่จืดมากครับใช้คำว่าจืดเลยแหละไม่เร้าใจสักเท่าไหร่ มอฟฟิงนี่คือค่าศูนย์ตายหกอะ เกมนี้ก็คงเป็นไนท์ฟอร์มังกี้ครับเหมือนเดิมนะฮะ การเล่นการได้ก็เสียครับฆ่าไปสิบสองตัวครับ ยินดีด้วยครับสำหรับแฟนๆทันด้าครับ สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ฮะ